จังหวัดยโสธรถือเป็นเวทีที่2ในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะซึ่งมีประชาชนเดินทางมาร่วมรับฟังปราศัยเป็นจำนวนมากค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะลงพื้นที่เขต1จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยเองมั่นใจนะคะว่าประชาชนจะให้การสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นค่ะเนื่องจากพรรคคู่แข่งที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมย้ายไปอยู่สังกัดพรรคภูมิใจไทยแล้วค่ะ เริ่มต้นหาเสียงที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะศาสตราจารย์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกของพรรคและก็นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการของพรรคเพื่อไทยนะคะเดินตลาดทุ่งเจริญช่วยผู้สมัครเขต1นายสถาพรว่องสัทธนพงศ์นะคะหาเสียงค่ะก็มีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนในตลาดให้ความสนใจอย่างมากนะคะซึ่งพื้นที่เขต1พรรคเพื่อไทยส่งคนเดิมก็คือนายสถาพรนะคะแข่งกับเจ้าของพื้นที่เดิมคือนายอนุรักษ์จุรีมานะคะซึ่งการเลือกตั้งปี 66 สังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะแต่การเลือกตั้งครั้งนี้ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยค่ะและจากการที่คู่แข่งย้ายพรรคการเมืองนี่แหละค่ะก็ทำให้พรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าประชาชนในพื้นที่จะหันมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คู่แข่งท่านเดิมนะครับก็ย้ายพรรคจากพรรคเดิมพรรคชาติไทยพัฒนาก็ย้ายมาที่พรรคภูมิใจไทยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการย้ายพรรคของคู่แข่งของผมพอสมควรนะครับส่วนพรรคเพื่อไทยตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสความนิยมของอาจารย์ดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์คู่ชิงนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีกระแสที่ประชาชนสนใจและได้รับความนิยม
จากนั้นพรรคเพื่อไทยนะคะหาเสียงช่วยผู้สมัครเขต 8 ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะคะมีนายพานทองแท้ชินวัตรนายณัฐวุฒิใสเกลือค่ะผู้ช่วยหาเสียงขึ้นเวทีปราศัยค่ะซึ่งเขตนี้พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมก็คือนางสาวชยาภาสินทุภัยนะคะพร้อมกับย้ำนโยบายคนไทยไร้จนเติมเงิน 3,000 บาทนะคะนโยบายปลดหนี้ส่งเสริมราคาสินค้าเกษตรปราบปรามยาเสพติดแล้วก็นโยบายล่าสุดรวยทุกวันเงินล้าน9คนคนละ1ล้านบาทที่ไม่ใช่เพียงการลุ้นโชคทั่วไปแต่คือการรวบรวมข้อมูลเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะโดยทุกวันก็จะมีผู้โชคดีรับเงินรางวัลคนละ1ล้านบาทรวม9ล้านบาทต่อวันนะคะพร้อมกับขอเสียงให้ชนะการเลือกตั้งทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดมี8เขตนะคะแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยชนะรวม5เขตในปี 66 พลังประชารัฐ1เขตไทยสร้างไทย1เขตและพรรคชาติพัฒนา1เขตค่ะ ซึ่งหลังจากที่เวทีที่จังหวัดยโสธรแห่งนี้แล้วนะคะเวทีต่อไปจะเป็นเวทีที่จังหวัดกาฬสินธุ์2เวทีค่ะแล้วก็ปิดท้ายของวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่น1เวทีค่ะ